Hello to everyone. Welcome to my channel. สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพามาทำต้มจืดบัวหิมะกับกระดูกหมู หลังจากที่เราทำทับทิมกรอบกันไปแล้ว บัวหิมะยังสามารถนำมาทำอาหารได้ด้วย และสามารถกินเปล่าๆได้ด้วยครับ และก่อนจะไปดูคลิปวิดีโอนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมไปถึง หนึ่งพัน ซับด้วยนะครับ อย่าลืมดูให้จบคลิปด้วยครับ ขอบคุณครับ ผมจะใช้กระดูกซี่โครงหมู แล้วก็นำมาหั่นเป็นชิ้นตามต้องการ ล้างด้วยเกลือ ล้างด้วยน้ำให้สะอาด เสร็จแล้วเราก็นำบัวหิมะของเรามาปอกเปลือกออกให้หมด แล้วก็นำแช่ลงในน้ำเกลือ น้ำเกลือจะช่วยล้างยางแล้วก็ช่วยทำให้บัวหิมะของเราไม่ดำ เสร็จแล้วเราก็นำบัวหิมะของเรามาหั่นเป็นชิ้นๆตามต้องการได้เลยครับ แล้วก็แช่ในน้ำเกลืออีกครั้งหนึ่ง แล้วเราก็มาตำสามเกลอกันครับ มีรากผักชีกระเทียมพริกไทย โขลกให้ละเอียด แล้วเราก็มาตั้งน้ำ ผมจะใช้น้ำหนึ่งลิตรนะครับ แล้วก็เติมเกลือนิดหน่อย ผงปรุงรสเห็ดหอมหนึ่งช้อนชา น้ำล้างครกไม่ใส่ไม่อร่อยนะครับ น้ำเดือดก็จะเติมกระดูกหมูลงไป แล้วเราก็จะช้อนฟองที่เกิดจากเลือดหมูออกนะครับ เพราะจะทำให้น้ำซุปของเราไม่สวยแล้วก็ไม่ใส พอน้ำเดือดเราก็จะเติมซีอิ๊วขาวลงไปหนึ่งช้อนโต๊ะ ต้มไปประมาณ สิบห้าถึงสามสิบ นาทีจนกระดูกหมูนุ่มเราก็จะเติมบัวหิมะลงไป แล้วก็ต้มจนกว่าบัวหิมะของเราจะสุก ปรุงรสตามต้องการนะครับ ความหวานจะออกมาจากบัวหิมะ แล้วเราก็ชิมรสอีกทีหนึ่ง พอชิมรสได้ที่แล้ว เราก็เพิ่มต้นหอมผักชีลงไป เท่านี้เราก็จะได้ต้มจืดบัวหิมะกับกระดูกหมูอ่อนแสนอร่อยกันแล้วครับ แล้วเราก็มาตักลงจานเสิร์ฟกินกับข้าวสวยร้อนๆกันครับ กลิ่นหอมน่าทานมากๆเลยครับ ลองไปทำทานกันดูนะครับ และถ้าเพื่อนๆชอบคลิปวิดีโอนี้และเห็นว่ามีประโยชน์ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆในครั้งต่อๆไป ผมก็หวังว่าคลิปวิดีโอนี้จะมีประโยชน์กับท่านไม่มากก็น้อยนะครับ ขอบคุณที่ดูจนจบคลิป ขอบคุณทุกๆการติดตาม ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์นะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ ได้เวลาทานแล้วครับ ทานกับข้าวสวยร้อนๆ อร่อยมากๆครับ บัวหิมะกรุบกรอบมากๆเลยครับ และก็มีรสหวานมากๆครับ เพื่อนๆลองไปทำทานกันดูนะครับ ขอบคุณครับ